ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป๋าล่าข่าว วันนี้เรื่องราวการเมืองที่จะเอามาเล่าให้เพื่อนๆฟังนะ ก็เป็นเหตุการณ์ซึ่งเกิดขึ้นผ่านไปแล้วแหละ ก็คือการลาออก จากรัฐบาลของร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่า คุณธรรมนัสเนี่ยนะ ต้องบอกว่าเป็น เขาเรียกว่าเป็นเจ้าของวลีสะเทือนโลก คือคำที่บอกว่า มันคือแป้ง อันนี้นี่คือเรียกได้ว่าพอพูดไปในคนทั้งคนทั้งประเทศคนทั้งโลกรู้เลยว่าเฮ้ย มันคือแป้ง <laughs> ก่อนที่จะไปถึงเรื่องราวตอนที่คุณธรรมนัสลาออกจากการเป็นพรรคร่วมรัฐบาลเนาะก็ต้องไปไล่เรียงไทม์ไลน์มานิดนึงว่า ไอ้ตอนช่วงนั้นตอนที่อยู่ พรรคพลังประชารัฐมันเกิดอะไรขึ้น ถ้าย้อนก็ย้อนกลับไปไกลหน่อย ย้อนกลับไปถึงตอนอภิปรายไม่ไว้วางใจตอนช่วงปลายปีหกสี่นะ ตอนนั้นก็คือการเมืองไทยเนี่ยก็เรียกว่า หมุนรอบธรรมนัสเพราะว่า คุณธรรมนัสเนี่ยเป็นประกาศตัวว่าถ้าล้มผมได้ก็ล้มรัฐบาลได้นะก็ เกิดกระแสการที่คุณธรรมนัสแล้วก็พรรคพวกเนี่ยก็จะทำการโหวตคว่ำนายกประยุทธ์แต่ว่า มันมันมันมีเหตุการณ์พลิกล็อกนิดนึงทั้งทั้งที่มีข่าวข่าวนะว่าได้ไฟเขียวจาก พลเอกประวิตรมาเรียบร้อยแล้วแต่ว่าก็ โดนเทก็คือพลเอกประยุทธ์ก็ยังรักษาเก้าอี้นายกรัฐมนตรีเอาไว้ได้ แต่ถ้าว่าถ้าถามผมนะจุดเปลี่ยนที่ทำให้ร้อยเอกธรรมนัสเนี่ย รู้สึก ขุ่นเคืองแล้วก็แบบไม่ไหวอะคือกูไม่ไหวละอะไรอย่างเงี้ยก็คือการโดนปลดจากตำแหน่งรัฐมนตรีช่วยเกษตรและสหกรณ์นะโดยที่แบบว่าไม่มีการบอกกันล่วงหน้าเลยก็คือเอาคืนนะพูดง่ายๆ นายกก็เอาคืน แล้วก็ไล่เลียงไปจนถึงวันที่สิบเก้ามกราคมนะปีหกห้าเมื่อต้นปี ก็เป็นเรื่องการที่ร้อยเอกธรรมนัส ได้ทำการแถลงข่าวนะว่าจะลาออกจากตำแหน่งเลขาธิการพรรคแล้วก็พาสสอีกประมาณสักยี่สิบคนเนี่ยออกไปด้วยออกไปเพื่อไปตั้งพรรคใหม่แต่ระหว่างนั้นซึ่งมีการเจรจาพูดคุยหาทางออกเนี่ย พลเอกธรรมนัสเนี่ยก็ ล้มเลิกการลาออกก็คือให้พรรคเนี่ย มีมติขับออกจากพรรคแทนเพื่อที่จะได้ไปสังกัดพรรคใหม่หรือก็ไปตั้งพรรคการเมืองของตัวเอง คือตอนนั้นที่ได้ยินข่าวนี้ครั้งแรกผมบอกเลยว่าเฮ้ย มันเหมือนกับเป็นการเล่นเกมนะเหมือนเป็นการต่อรองเก้าอี้อะไรบางอย่าง ถ้าพูดง่ายๆคือเออถ้ามึงไม่ให้กูกูก็ไม่อยู่แล้วอะไรประมาณนั้น ก็ไล่เลียงมาจนถึงวันที่สิบหกมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าตอนนั้นพรรคพลังประชารัฐแพ้เลือกตั้งซ่อมสสจังหวัดชุมพรเขตหนึ่งให้กับสสพรรคประชาธิปัตย์ ซึ่ง ในวันต่อมาเนี่ยหลังจากที่พ่ายแพ้เนี่ย ก็คิดว่า เขาเรียกว่าน่าจะสร้างความ ไม่พอใจให้กับ พรรคพลังประชารัฐนะโดยนายสุชาติชมกลิ่นเนี่ยตอนนั้นเป็นรัฐมนตรีแรงงานตอนนี้ก็ยังเป็นนะ แล้วก็ได้ออกมา ประมาณว่าเขาเรียกว่า พูดประมาณว่าที่แพ้ที่สสแพ้เลือกตั้งเนี่ยเพราะว่าคำพูดหาเสียงของร้อยเอกธรรมนัสทีนี้ ต้องบอกว่าไงเดียเดี๋ยวผมอ่านข้อความนั้นให้ฟังว่าตอนร้อยเอกธรรมนัสพูดอ่ะพูดว่ายังไงถึงทำให้คุณสุชาติชมกลิ่นเนี่ย บอกว่าแพ้เพราะเนี่ยแหละเพราะประโยคนี้ เขาบอกว่า เขาน้องโบ๊ทนะ มีที่มาที่ไปที่มาสมัครพรรคพลังประชารัฐและเขาตั้งใจในฐานะของคนรุ่นใหม่ไฟแรงและมีตังมีน้องเราเลือกสสเราเลือกตัวแทนของพวกเราเราต้องเลือกคนที่มีความพร้อมถูกต้องไหมพี่น้อง คือมันเป็นประโยคที่ทุกคนพูดถึงว่าเฮ้ยคุณธรรมนัสคุณกำลังพูดว่าแม่งเลือกสสต้องเลือกคนมีตัง แม่แต่ก็ไม่รู้ใจนะไม่รู้ใจคนที่ไปเลือกตั้งนะว่าเลือกยังไง แล้ว ในวันถัดมาเลยก็มีเขาเรียกว่ามีมี อะไรอะลายหลุดตอนนี้เป็นเรื่องตลกมากผมว่าไม่ไม่หลุดหรอกเป็นเรื่องตั้งใจนะก็มีลายหลุดที่คุณสุชาติเนี่ยคุยกับ เสกสกล แลมโบอีสานผู้ช่วยรัฐมนตรี ทีนี้ไอ้ลายหลุดที่ว่าเนี่ยมันเป็นการพูดในลักษณะที่เรียกว่า อยากจะทำโพลดูซิว่าพรรคพลังประชารัฐตกต่ำเพราะอะไร แล้วก็ แลมโบอีสานก็บอกครับครับผมเห็นด้วยอะประมาณนั้นแล้วก็ประเด็นก็คือว่า คุณสุชาติยังไม่หยุดคุณสุชาติบอกว่า ว่าให้ทำโพลชี้นำไปเลยและให้มีคำตอบให้ประชาชนเลือกว่าเพราะธรรมนัสเป็นเลขาหรือว่าเพราะธรรมนัสไม่มีคนยอมรับ ทีนี้ก็เป็นเรื่อง มันก็เลยเกิด พอลายนี้หลุดออกไปใช่ไหมมันก็เลยกลายเป็นประเด็นที่เรียกว่ามันสร้างความแคลงใจให้กับ การอยู่ร่วมกันนะนะ ซึ่งตอนหลังก็ออกมาแก้ตัวก็เป็นบอกว่าเป็นการยกตัวอย่างคือมันไม่ทันแล้วคนเขาเข้าใจแหละว่าคุณพูดเพราะอะไรนะ ก็เออหลังจากนั้นก็ ร้อยเอกธรรมนัสก็เตรียมลาออกจากเลขาธิการพรรคแล้วก็พากลุ่ม ยี่สิบ สสลาออกไปด้วย โดยขอให้พรรคเนี่ยมีมติขับออกเพื่อจะได้คงสถานะความเป็นสสเอาไว้ จะได้ไปสังกัดพรรคการเมืองพรรคใหม่ได้ หรือว่าตั้งเป็นของตัวเองอะไรอย่างเงี้ย ตอนที่คุณธรรมนัสมาตั้งพรรคเศรษฐกิจไทยนะก็เชิญพลเอกวิทย์เทพหัสดินณอยุธยาเนี่ยมานั่งเป็นหัวหน้าพรรค ปรากฏว่านั่งได้พรรคเดียว แตกกัน สุดท้าย พลพลเอกวิทย์ไปธรรมนัสก็เลยขึ้นเป็นหัวหน้าพรรคแทน แต่หลังจากนั้นเนี่ย ก็จะมีการโหวตคว่ำไม่ว่าจะเป็น อภิปรายไม่ไว้วางใจโหวตพรบงบประมาณอะไรเนี้ยแต่ จนแล้วจนรอดนะผมว่าเจอทั้งกล้วยทั้งขู่ทั้งปลอบจาก ทั้ง ประยุทธ์เองแล้วก็จากทางบิ๊กป้อมเอง ก็เลยทำให้ก็ยัง อยู่ในพรรคร่วมรัฐบาลแต่ก็ระหองระแหงนะก็ดูเหมือนกับมีการต่อรองอะไรกันซึ่งพอมาถึงวันนี้ วันที่ เขาเรียกว่าวันที่มีการเลือกตั้งซ่อมสสลำปาง เขตสี่ ต้องบอกว่าวันนั้นเป็นวันที่ ตาสว่างสำหรับคุณธรรมนัสนะว่าโอ้ประชาชนเขาคิดกันอย่างนี้นี่เอง ถ้าเกิดว่าอยู่ต่อไปกับพรรคพลังประชารัฐเนี่ยโดยวันวันนั้นคุณธรรมนัสบอกว่าไม่อยากนั่งอยู่กลางเขาควาย ตอนแรกผมเข้าใจผิดนะว่าเอ๊ะคุณธรรมนัสว่าใครเป็นควายหรือเปล่าแต่เอาจริงๆคือคุณธรรมนัสบอกว่าไม่อยากประมาณว่าไม่อยากนั่งอยู่ตรงกลางระหว่างรัฐบาลกับฝ่ายค้าน เขาควายเนี่ยมันโค้งงอเข้าหากันใช่ไหมพอถ้าเกิดว่าควายมันส่ายหัวไอ้เขาแหลมๆมันก็จะทิ่มแทงถ้าเรานั่งอยู่ตรงกลางคุณธรรมนัสก็เลยบอกว่าก็เลยตัดสินใจ ทำการลาออกจากการเป็นพรรคร่วมรัฐบาลซึ่งเอาจริงๆผมว่าคุณธรรมนัสนี่จมูกดีไว ตอบสนองต่อสิ่งเร้าที่แล้วก็เข้าใจเหตุการณ์นะ ก็คิดว่าการลาออกครั้งนี้อาจจะทำให้คุณธรรมนัสคงคิดนะว่าการลาออกครั้งนี้คงทำให้ในการเลือกตั้งครั้งหน้าที่จะถึงอ่ะ ประชาชนคงจะ ยินดีที่จะต้อนรับ อาแขนรับคุณธรรมนัสกลับมาในฟากฝั่งของ ประชาธิปไตยซึ่งอันนี้ก็ไม่รู้นะอันนี้ก็แล้วแต่ประชาชนเพราะว่าเสียงประชาชนเป็นเสียงสวรรค์เป็นคนเลือกเป็นคนตัดสินใจ ประชาชนว่ายังไงก็ก็ว่าไปตามนั้น ซึ่งผมมองว่า ในในเรื่องของการที่คุณธรรมนัสตัดสินใจเนี่ยเป็นเรื่องของการหวังผลในอนาคตส่วนความขัดแย้งอ่ะมันมีอยู่แล้วแหละไอ้ไม่อยากอยู่เนี่ยมันไม่อยากอยู่ตั้งแต่แรกอยู่แล้วแต่ว่า ในอนาคตเนี่ยถ้าเกิดว่าไม่รีบตัดสินใจให้ให้เกิดความชัดเจนอย่างที่ตัวคุณธรรมนัสบอกเองนะว่าประชาชนเขาต้องการเปลี่ยนแปลงเขาต้องการความชัดเจนก็เลยลาออกเพราะฉะนั้นก็หวังว่า ให้ประชาชนได้เป็นคนตัดสินอีกครั้งนะในครั้งหน้า ก็ วันนี้ก็มาเล่าสู่กันฟังเท่านี้เนาะก็ยังไงเพื่อนๆก็ต้องติดตามการเมืองไทยอย่างระแวดระวังเพราะว่าโอ้แต่ละคนนี่ หมากเกมนี่มากเหลือเกิน ครับวันนี้ ลาไปก่อนครับแต่ว่าอย่าลืมนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนแล้วก็มาร่วมแสดงความคิดเห็นกันเนาะเกี่ยวกับแง่มุมการเมือง ครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ